ทานกับชากาแฟอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานบอกเลยว่าเราทำเองได้ด้วยวิธีของเราง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานทำขนมปังชั้นเลเยอร์อบเนย เราไม่ต้องไปกินถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ ทำเองง่ายๆด้วยขั้นตอนง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้ขนมปังแผ่นแบบนี้ค่ะ ความหนาเนี่ยแล้วแต่พอใจเลยนะคะ ใช้ไม้นวดแป้ง ค่อยๆคลึงให้ขนมปังเนี่ยแบนนะคะ นวดแป้งไปเลย ให้ขนมปังเขาแบน ถ้าไม่มีไม้นวดแป้งใช้เป็นขวดก็ได้นะคะ ขวดอะไรก็ได้ที่ทำให้ไอตัวขนมปังเขาแบนแบบนี้ได้ ขนมปังที่เราเอามานวดตามความต้องการแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะเอาเนยที่ละลายแบบนี้ มาทาตัวขนมปังให้ทั่วเลยค่ะ แล้วเอามาทบๆกันเลยนะคะ ทาเนยจนครบทุกแผ่นแบบนี้แล้วนะคะ ได้เป็นปึ้งเลย เสร็จแล้วก็กดมุมทั้งหมดให้แน่นเลยนะคะ ให้ขนมปังเขาติดกันแนบกัน แล้วเราจะเอามีดมาหั่นบริเวณที่เป็นขอบสีน้ำตาลแบบนี้ ทั้ง4มุมเลยนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว สวยงามแล้วนะคะ เจ๊ปานจะใช้ถาด จะใช้จานอะไรก็ได้นะคะ เราจะกดทั้งสองฝั่ง ให้เขาแนบอีกทีหนึ่ง ทีเนี้ยแน่นแล้วค่ะ เนื้อขนมปังเขาจะแน่นมาก แล้วนำขนมปังมาอบ เจ๊ปานมีหม้อทอดใช้หม้อทอด เพื่อนๆมีหม้ออบลมร้อนหรือเตาอบอื่นๆได้เลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ความร้อน 120 องศา เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังชั้นเลเยอร์อบเนยของเรา ร้อนๆอุ่นๆ น่ากินมากเลย โอ้โห ทำง่ายหน้าตาดีน่ากินมากๆเลย ได้ออกมาเป็นแผ่นๆเลยนะคะเพื่อนๆ อบเนยหอมๆ โอ้โห ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนละ ทำเองง่ายๆ นุ่มๆ แล้วก็ทานกับชากาแฟอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานบอกเลยว่าเราทำเองได้ด้วยวิธีของเราง่ายๆนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เอาไว้เก็บไว้ทานกับ ชากาแฟได้เลย ทำง่ายแล้วก็สนุกด้วยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานขนมปังชั้นเลเยอร์ทำเอง อบเนยหอมๆก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ